เบื่อ
อืม อืมจัดไป
ไหวไหม
จิ๊บจิ๊บ
ถึงไหนก็จิ๊บกับวีโก้เทคโนโลยีอีกขั้นประหยัดน้ำมันถึงใจ
ลุยใต้กันเลย
เย้
น้องตุ๊กกี้น้องอีเป็นให้กัน
เที่ยวอีสานจ้า
ไปกับวีโก้เนาะเหลืองจิ๊บจิ๊บเนาะ
อือหือไปตุ๊กกี้ขึ้นเหนือ
<laughs> ได้เจ้า
อืม อืม ฮ่า อืม อืม
จิบจิบจิบมายมกจริงๆ
อืม
ก็จิบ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 ไงล่ะพี่ป๋อ
ทั่วไทยยอมรับวีโก้เรื่องประหยัดน้ำมันเรื่องจิ๊บจิ๊บ
ยิ่งใช้ก็ยิ่งจิบ